กรรไกรตัดกิ่งไฟฟ้าตัวนี้จะช่วยงานตัดกิ่งไม้ตามไร่ตามสวนเราได้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถยืดด้ามได้ถึงสามเมตรครับ ตัวล็อกคือตัวนี้นี่ครับ ยืดไปเลย อ่ะแล้วก็กดล็อกครับ ก็จะยาวขึ้นเพิ่มเป็นสามเมตร หรือว่าเราจะใช้งานแบบธรรมดาไม่ต้องใส่ด้ามต่อก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้งานกันเลย เพียงแค่เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ จากนั้นกดที่สวิตช์ปุ่มสีแดงมันจะร้องหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับ ให้เรากดปรับ ตัวใบมีดว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ แนะนำว่าให้ปรับไปที่เบอร์สี่โดยการกดที่ปุ่มสีแดงเหมือนเดิมครับ ให้เรากดไปเรื่อยๆ เขาก็จะอ้าใบมีดได้กว้าง ซึ่งตัวนี้สามารถตัดกิ่งที่มีขนาด สองจุดห้า เซนได้สบายเลยนะครับ ใบมีดคมมาก ถ้าอยากต่อใช้งานกับด้ามต่อก็ต่อง่ายๆนะครับ วิธีการต่อเราก็ใส่แบตเตอรี่ด้านล่างของตัวด้ามต่อนะครับ ด้านบนก็จะใส่เป็นตัวกรรไกรตัดกิ่งของเรา เสร็จแล้วให้เรากดเปิดสวิตช์ที่ตรงตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างให้เรากด double click สองครั้งเหมือนคลิกเมาส์นะครับ มันจะเป็นการเปิดกรรไกร มันจะร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะครับ ประมาณสามครั้ง จากนั้นก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ มันดับไปเราก็สามารถกด double สองครั้งเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดกรรไกรมาทำงานอีกครั้ง คือตัวนี้ครับมันจะไม่เปิดตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเราหยุดไปสักพักหนึ่งตัวเครื่องมันก็จะตัดไป แต่ว่าไม่ปิดเครื่องนะครับ ก็ยังทำงานอยู่เพียงแค่กด double สองครั้งก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ ใช้งานง่ายตอบโจทย์งานสวนอย่างมากเลยนะครับ ท่านใดที่อยากเอาไปใช้งานพิกัดที่มุมล่างซ้ายนะครับ เลือกสั่งไปใช้กันได้เลย